หาฉากมองย้อนขึ้นมาครับ ย้อนแสง พอมองย้อนแสงจะเห็นเป็นเงาเป็นรูปตัวปลาครับ ปลาเข้ามาด้านข้างครับ เรียบร้อย ดูภาพช้าอีกรอบนะครับ ปลามา 3-4 ตัวครับ เล็งตัวใกล้สุด ปึ๊บ เรียบร้อย
โอ้ยเกือบไม่ได้ ดู <laughs> หมายมหาชน